สวัสดีครับ ร้านก่อนนะครับ เรียนลูกค้านะครับ ผมมีนะครับ Facebook นะครับ มีเพจนะครับ Shopee Lazada นะครับ My Line Shop นะครับ แล้วก็ YouTube นะครับ แล้วก็ IG นะครับ 7 ช่องทางนะครับ ลูกค้า ถ้า Facebook ลูกค้าถามมาแล้วผมไม่ตอบเนี่ย ลูกค้าทักมาที่ Facebook ได้ Facebook หรือเพจได้เลยนะครับ ผมใช้ชื่อเดียวกันหมดเลยนะครับกร Converse Van นะครับ หรือไม่ก็กรหรือไม่ก็กร Converse นะครับ เข้า Google ได้เลยนะครับ แล้วพิมพ์คำว่ากร KRON นะครับ มันก็จะขึ้นมาให้เลยนะครับ ตัวนี้มาใหม่นะลูกค้าเป็นพื้นบางนะครับ ตัวนี้ผู้หญิงนะลูกค้า Converse Jack Purcell LP LS นะครับ แต่จริงๆอ่ะมันเป็นพื้นบาง และจริงๆอ่ะมันก็เป็นสลิมด้วยซ้ำ ไม่ใช่สลิมสลิปนะครับ พื้นบางนะครับ ลูกค้า ตัวนี้ได้ขอบผ้านะครับ ยิ้มไม่ลึกนะครับ ยิ้มเหมือนรุ่นเก่านะครับ ยิ้มไม่ลึกเหมือนรุ่นใหม่นะครับ จะมีเส้นตรงนี้ขอบมาอีกทีหนึ่งนะครับ ตรงนี้เป็นขอบผ้านะครับ ปกติ พื้นสีขาวนะครับ ตัวนี้เป็นชุดพื้นสีฟ้าเนี่ย แต่ทำเป็นสีขาวนะครับ ตรงนี้มีรอยแตกก็คือรอยปกติของเขาอยู่แล้วนะครับ แล้วก็มีโลโก้สีขาวนะครับ พื้นขาว สีขาวก็พื้นขาวเหมือนกัน สำหรับสีขาวเนี่ยนะครับ คือจะเป็นขาวล้วนหมดเลยนะครับ ขาวหมดเลยนะครับ ยิ้มก็ขาวนะครับ ยิ้มก็ขาวนะครับ ขอบผ้าเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ใส่ได้2แบบนะครับ ลูกค้า คือไม่ต้องร้อยเชือกก็ได้ ก็ใส่ได้นะครับ ร้อยเชือกก็ได้ เพราะว่ามันเป็นยางยืดนะครับ เป็นยางยืดตัวนี้ เหมือนรุ่นอีกรุ่นหนึ่งอ่ะลูกค้า เดี๋ยวผมลงรูปไปให้นะครับ ไม่ต้องร้อยเชือกนะครับ แต่ใส่เชือกได้นะครับ ร้อยเชือกได้ปกตินะครับ หรือจะไม่ร้อยก็ได้นะครับ ก็คือเป็นอย่างนี้นะครับ ลูกค้าเป็นยางยืดข้างในนะครับ เป็นยางยืดนะครับ สีดำนะครับ สีขาวนะครับ ตัวนี้เป็นพื้นบางนะลูกค้าจะมีแต่เบอร์ผู้หญิงนะครับ23 เซน22 เซนถึง26 เซนนะครับ อย่าไปดูเบอร์นะครับเดี๋ยวผมจะลงทำตอนนี้ผมจะทำคลิปเรื่องไซส์รองเท้าให้ลูกค้านะครับมันเยอะมากเลยคือ Converse เนี่ยมันมี3รุ่น4รุ่นนะครับเบอร์ก็ไม่เหมือนกันนะครับลูกค้า CM ก็ไม่เหมือนกันอีกนะครับ ยิ้มเป็นตัวนี้นะครับ ขอบผ้านะครับ ป้ายเป็นตัวนี้นะครับเดี๋ยวก่อนนะ ป้ายนูนนะลูกค้า ป้ายนูนนะครับ มันจะนูนมาไม่เยอะหรอกนะครับเป็นป้ายนูน นะครับ พื้นถอดได้ปกตินะครับ ตัวนี้จะไม่เหมือนรุ่นพื้นหนานะเพราะว่าพื้นหนามันจะมี soft อีกทีหนึ่งเป็น soft นิ่มๆสีฟ้าๆใช่ไหม นะครับถ้าลูกค้าจำได้นะครับตัวนี้คือพื้นเลยนะครับ พื้นเลยนะครับ soft เป็นตัวนี้นะครับ soft นิ่มเหมือนกันครับ เสริมส้นสูงนิดนึงนะครับ ซักได้ปกตินะครับซักได้ปกตินะครับ แต่ Converse อย่าไปซักเลยนะครับเอาผ้าเช็ดปกตินะครับเอาแปรง จุ่มน้ำนะครับอย่าเอารองเท้าไปจุ่มน้ำนะครับแล้วก็เอาแปรงจุ่มน้ำแล้วก็เช็ดนะครับ ผ้าใบทุกรุ่นนะครับโดนน้ำ พังหมดนะครับพังเร็วนะครับ ตัวมาใหม่นะลูกค้า20เดี๋ยวก่อนนะ23 เซนถึง26 เซนนะครับ23 เซนถึง26 เซนนะครับอย่าไปสนใจเบอร์นะครับ36 37 38 39 10ไม่ต้องสั่งนะครับลูกค้าผมแนะนำนะครับ เวลาสั่งให้สั่งความยาวเท้านะครับ สั่ง22 เซน23 เซนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปไซส์รองเท้าเอาไว้ให้นะครับมันใช้เวลานานมาก พื้นบางนะ23 เซนถึง26 เซนนะครับ ราคาไม่แพงนะครับลูกค้า 2,290 บาทนะครับ ตัวนี้ผลิตรอบเดียวนะครับลูกค้าไม่ได้ผลิตตลอดนะครับ มี2สีนะ สีดำ ดำยิ้มดำขาวยิ้มขาวนะครับขาวล้วนนะครับดำปกตินะครับ อ๋อประเทศ เวียดนามนะครับประเทศเวียดนาม ร้านกรนะฝากด้วยนะครับสวัสดีครับ